อ่ะครับ อันนี้จะมาปะรถแล้วครับ เจ้าประจำ น้องเขาบอกถอดยากนะ มาดูกัน GPX DCT อ่ะร้านอยู่เอกชัย อันนี้บอกเบอร์อย่างสิบสี่ป่ะ
สอง
สิบสองป่ะ อ่ะถอดต้องถอดถ้อยเสียท่อฮอนอยู่ดิ เพิ่งขับมาไกล ขับมาจากสมุทรปราการ รถไฟฟ้าหัวเนี่ยคันนี้แล่นไป งานสมุทรปราการพุ่นนะ ร้อนนะฮะ ดึงท่อออก มันเป็นสลักบ่ท่อมันน่ะ
อยากถอดท่อนะ
อืม ท่อเขาตอกเนี่ยบ่
มันขอต่อไหม บอกตัวไหม
หกเหลี่ยมอีกนะครับ รุ่นนี้จะหลายขั้นตอนอยู่นะครับ อืม ต้องมาปะสติม พอดีจะเอากลับ หนองคายนะครับวิ่งเจ็ดร้อยโลเสียว ปะสติมกันดีกว่า ปะเองธรรมดา ใช้กาวแล้วก็ใช้เองอะ นั่นเองกลัวกลัวจะไม่รอดนะครับ เขาจะบูทยางออกเอานะครับ เทคนิคอยู่ อันนี้ยากนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ยากตามแพงตามนะครับ ตามความยาก จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ที สามร้อย อ่าสลักรูดออกด้านหลังนะครับ อ๋อมีสลักรองกันร้อนนะ มียางกันร้อน นี่ก็เบอร์สิบเนาะ ท่อเบอร์สิบ ตอนนอนจับนี่ก่อนแล้วดึงนะเมื่อกี้ มันร้อนนะมันร้อนไม่ใช่อะไรมันร้อนอ๋อวางยางมีสี่อัน ออกมาเลย ยังใหม่ยังใหม่นะยังใหม่ ยังใหม่อะไรก็ออกยากหน่อย จับตัวนี้วะ อ่า มันร้อนๆน่าจะออกง่ายนะ ออกยากอยู่ มีบูทมีบูทรองนะ เป็นผ้าหรืออะไรไม่รู้ เป็นยางกันความร้อนน่ะ ร้อนเลยถอดง่ายหน่อย ยังไม่ถึงปีนะครับ ไปรั่วที่บ้านสวนนะครับ ก็เลยต้องปะเองก่อน แล้วคราวนี้จอดไว้ประมาณหนึ่งเดือนปรากฏว่ามันรั่วซึมก็เลยเติมลมยางวิ่ง ต้องถอดฝาครอบนี่ เบอร์สิบนะ เบอร์สิบนะครับอันนี้ถอดน็อตนี่ เบอร์สิบสองนะเบอร์สิบสอง โอ้มีสลักล็อก ข้างหลังอย่างดีอย่างรถใหญ่เลยนะครับ มีสลักล็อกนะครับ กันคลาย โอ้ safety ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ฝีมือคนไทยนะครับเนี่ย ฝีมือคนไทยไม่ธรรมดา ปั๊มเบรกออกนะครับ ถอดน็อตตรงขาโช้คออก อันนี้เบอร์อะไรเบอร์แปดอะ น็อตเบอร์แปดนะครับ มีนะไอ้พวกไอ้ครีมมีนะอยู่ในกระป๋อง ครีมบีบนะ
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมไปเข้า
อ่าถอดเยอะนะครับเบอร์ทรงเบอร์สิบเยอะ ถอดเยอะเลยนะครับน็อต เยอะเยอะอุปกรณ์เสริมเยอะนะครับกันคงกันโคลน กันสายไฟ อุปกรณ์เยอะจริงนะครับ จำไม่ได้ก็ถ่ายเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอไว้นะครับเผื่อใครต้องใช้ ในการถอดและประกอบ เสริมน้ำยาไอ้ ยางเหลือแค่สิบมั้งเมื่อเช้า มีคลิปล็อกเหมือนรถยนต์นะครับ คลิปออกก่อนนะครับออกแล้วนะครับเนี่ย ใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับคลิปล็อก อ่ะเหมือนรถยนต์นะครับ กันคลาย บล็อกเบอร์ใหญ่นะ อ่ะน็อตเบอร์
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเนาะ ออกแล้วนะครับออกยากอยู่นะครับ ต้องบล็อกลมต้องปั๊มใหญ่นะครับ ปั๊มเบรก อาร์มไม่ออกนะฮะ มีแหวนอยู่นะครับด้านใน อ่าติดขาโชกอ่ะต้องขาโชกขึ้นด้านหลัง อ่าโอเค นี่ดูดิ เอ บี มี เอ บี เอส นะครับ ค่อนข้างจะล็อกเยอะอยู่ อ๋อต้องถอดฝั่งนู้นนะ อ่าฝั่งนั้นก็ต้องถอดอ่ะโชคอ่ะ
กันดีด
ฮะ
กันกันกันดีดเลย
อ๋อกันดีดอ่ะ
มันเอาออกไปได้
อ๋อ กันกระเด็นด้านหลัง ออกด้วยเบอร์สิบนะ สองตัวนะฝั่งนู้น เพื่อจะเอาล้อออกนะ แน่นเลย เจอกันครั้งแรกนะครับครั้งแรก ปะครั้งแรก <laughs> ครั้งแรก เปิดซิงเปิดซิง เปิดซิงรถนะครับ จี พี เอ็กซ์ นะครับ ยู ซี ที สามร้อย เปิดซิง ปะสติม ก็ปะที่บ้านสวนเองแหละครับ แล้วคันนี้จะกลับต่างจังหวัดทีกลัว กลัวระหว่างทางไปไม่รอด <laughs> รั่วกลางทางแล้วงานเข้า มันออกนะ เหลือตัวอีกตัวหนึ่งมันไม่หล่นออกนะ มันยากอยู่ นี่นะมีรอยปักอยู่นะ ไม่รู้ไอ้ที่ปัก มันรั่วรอยใหม่หรือรอยเก่า อ่าต้องเดี๋ยวต้องดึงอ่ะ ได้ปะอ่ะ อืม เดี๋ยวดึงช่วยครับ ออกยากครับ ใส่ยังมาเติมลมมาเยอะด้วย
เจอ
ฮะ
เนี่ยซึมๆเห็นไหม
ไหน
เนี่ยเนี่ย
เจอแล้วปะ
เร็วตอนตีสาม
อ๋อออกนั่นอ่า
นิดเดียวนิดเดียว
การขับเข้ามา
อ่า มันได้รูเก่ารูใหม่บ้างเนี่ย
ดูเก่า
แล้วน้องผู้หญิง
ดูเดิม
รอยปะเก่าปะ
แม่
สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
อืม โอเคเจอแล้วนะครับ
ดาบมันก็จะไม่เลิกถูกไหมฮะก็เลยเหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็ขับรถมาเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันโทรศัพท์ไปวนเมียแล้วนะฮะแต่น้องเขาไม่อยากเจอ
รอยนี่แหละรั่วแรกๆแล้วมั้ง รอยเก่ามันแล้วมั้ง ใส่ไอ้ แบบทิมนะ
ดาบมันก็เลยขับรถมาหา
เออ
พอดีมีอยู่อันหนึงอยู่สวนพอดี
จะเห็นนะคะ ตัวแรกก็คือตีสามสามนาทีค่ะ
เออปล่อยลมออกนะครับ
ดาบตำรวจอานนท์เป็นเงาเงาเดินเข้าไปที่บ้านของคนตาย ซึ่งจริงๆเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยทางด้านของคนตายเนี่ยน่าจะรู้ตัวว่าดาบจะต้องมาหาเรื่อง
หญิงเนี่ยรู้แล้วว่าผัวเนี่ยมันอารมณ์ร้อนน้องผู้หญิงโทรศัพท์มาบอกกับเพื่อนข้างบ้านบอก
กดยางออก
ค่ะ
เธอถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เธอแจ้งตำรวจเลยนะผัวฉันเป็นคนทำเพื่อนบ้านเขาดีมากนะฮะเขาหันกล้องไปไว้ที่หน้าบ้านคนตายเพราะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวดาบมาต้องมีเรื่องหันกล้องที่คุณผู้ชมเห็นนะหันไปที่บ้านของน้องผู้หญิงแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องเลยว่าดาบจะไปยิงเสียแก๊สซ้อนแล้วเปิดตอนตีสามเก้านาทีเลยก็แล้วกันนะฮะทีมงานปรากฏ
ค่ะ ค่ะ
ซ้ายกดขวา
ชัดเจนเลยฮะที่เห็นไอ้หมอนี่นะฮะเลวมากๆนี่ฮะ
กดล็อก โอเค
ใส่คือแม่
จานที่ขึ้นด้านบนนะครับ
ของน้องผู้หญิงหลังจากเกิดเรื่องวงจรปิดจับภาพเลยว่า
นี่เอเอตัวนี้เอเบสหน้าหลังนะครับ
เห็นตอนดาบลงไปแล้วคุณยายเนี่ยเปิดกล้อง
ถ้ารอหน้าก็จะง่ายหน่อยมั้งรอหลังยากนะครับ
อ่าเปิดภาพต่อมาฮะคุณยายเขารู้ว่าไอ้ดาบ
รอหน้ามันยากเลย
ยากกันบ่
ลูกเขยเนี่ยมันไปแล้วนี่ฮะ
อ๋อรอหน้าก็ยากนะ
คุณตาเขาเด็กเขาเดือดร้อนเลยนะมาโอ้ตายแล้ว
ถามช่างเขาก่อนนะครับ
เด็กเขาพูดคำเดียวคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่ฟังเสียงลูกนะแล้วเกิดลูกเนี่ย
รถใหญ่ก็ยากหน่อย รถเล็ก มันระบบเหมือนรถยนต์นะครับ มอเตอร์ไซค์แต่ระบบ ความปลอดภัยเท่ากับรถยนต์ ราคาประหยัดราคาคนไทย <laughs>
Revolutionized how games play. Now can be enjoyed digitally on all devices,
ยางออกนะครับ
consoles, to mobile phones.
ใช้ฝีมือนะครับ
This time, we'll be introducing the Authentic Team.
นี่รอยอุดไว้ครับก่อนนะครับ
Games and international tournaments.
อุดเองอุดเอง
You play offline
<laughs> พอใหม่ๆรั่วเลยไปเหยียบอะไรไม่รู้ขาด
ที่กับเพื่อนบ้านเขาได้ยินเสียงปืน
เรากดออกก่อนนะครับมันเหนียวนะครับเหนียว
จึงเริ่มเดินทางมารอกันอยู่หน้าบ้านนี่ฮะ
บ่เจียบ่เจียเลยบ่
อยู่หน้าบ้าน
เอาออกก่อน
เอากันบ่
เพราะเขาฝั่งเพื่อนบ้านเอาไว้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ็ดเลยบ่ได้
บ่เห็นบางคนเจียเลยเนี่ย
ที่โทรหาตำรวจเลยนะ
บ่บ่ต้องเฮ็ดให้มันดีๆ
แล้วเขาก็หันกล้อง
บ่
ปลาว่าใส่ต้องเฮ็ดดี
ก็ขัดนะครับ
นะฮะแล้วเราก็ไปสอบถาม
ยาง
อะไรขึ้นคุณยายบอกว่าความจริงคือตอนตีสามสองนาทีไปตกความจริงเนื่องจากคุณธนิการโทรหา
ยางค่อนข้างจะหนาอยู่นะ
เข้าบ้านหนีตกใจผิดปกติเลยนะแล้วที่ได้ยินเสียงปืนผู้ช่วยตำรวจผู้หญิง แสดงว่าธนิการเขารู้เลยว่า
แผ่นล่างแผ่นบนนะครับ
ใช่ไหมคือแล้วก่อนที่ทางด้านของดาบตำรวจจะเข้าไปยิงเนี่ยตอนตีสามสามนาทีที่บอกว่าเป็นตัวแรกเลยที่เ
ออกนะครับ
หนึ่งนะคนเดินเข้าไปเข้าบ้านที่ดาบตำรวจอานนท์เดินเข้าบ้านไปเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นแค่สองนาทีคณิตายังโทรหาคุณ
ใส่กาวสเต็มเนาะ
คุณ
นะคะแล้วก็พูดว่าพี่พี่หนูปีนเข้าบ้านพี่ได้ไหมแฟนเก่าน่าจะเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วซึ่งตำรวจอนุญาตนะคะแล้วเวลานั้นอาจจะเป็นเขาออกไม่ได้
ใส่เทป
เพราะไอ้ดาบคนนี้มันเข้าไปในบ้านหนูตัวไปแล้ว ที่มันสลดใจที่สุดคืออะไรรู้ป่ะไม่เป็นไรครับทีมงานเปิดภาพดาบตอนที่มันจะหนีเลยตอนมันมาอยู่ตรงหน้าประตูรั้วแล้วหยุดภาพมันเอาไว้
ใส่จุดที่รั่วนะครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าตัวพี่พี่ครับแม่ผมโดนยิง พี่บัวพันธ์เลยรีบวิ่งออกไปช่วยเลยแต่ไม่ทันแล้วฮะ
อ่า อ๋อนอน
โอ้โหแสดงว่าคุณคณิตารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรถ้าไอ้ดาบคนนี้มา
ออนบอก อ่าระหว่างฮีเตอร์นะครับ สเต็มแล้วนะครับนี่คือสเต็มแล้ว
กันมานานเนี่ย จากที่เขาคบกันเนี่ยที่
คนขับรถเนี่ย
ฉีดน้ำมันหน่อยนะหัวน็อต
ไม่กับแฟนแล้ว แล้วแฟนมาจอดรถที่ข้างบ้าน
รอบหน้าจะได้ถอดง่ายๆ
เออ ถ้าสมมติว่า เสียอะไรหรือว่ามีความผิดปกติอะไร
อืม นี่นะแน่นเลยนะเฟืองนะ
นะพี่ผมช่วยโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย นะคะเนี่ยอันนี้ที่น้องบอกแล้วพี่ก็เลยถามว่าใช่พี่ก็เลยถามว่าแล้วหนูอยู่ไหน
นะ ปักครั้งแรกนะอีกที่
หนูได้ลงมาดูไหมอยู่ใน
ฆ่าคนตายด้วยความโหดเหี้ยม
สตรีมเสร็จแล้วนะ ไประบายละลายความร้อนนะครับ ใช้ฮีเตอร์ความร้อน ต้องใส่น้ำเนาะ ให้เย็นนะครับ ก็เตรียม อันนี้เอาไปต่างจังหวัดจะได้สบายใจนะครับเจ็ดร้อยโลนี่ <laughs> มีเสียวยางซึมหรือมีเสียว <laughs> จะได้ไม่เสียวนะครับ เดี๋ยวไปจอด test ก่อน เดี๋ยวสิบเมษาค่อยเดินทาง ระหว่างนี้ ซ่อมและ test ไว้ก่อน ซึมไหม
เรื่องคลิปจำได้ใช่ไหมแล้วน้องก็ไปบวชเรื่องราวน้องที่พูดกันกับพระ
เอาแล้ว เออ
คุณล่าสุดยามพระเลยน้องไอซ์ขอเปิดภาพน้องไอซ์ตอนบวชพระหน่อยพูดเป็นตัวเองเลยหลายท่านคงจำได้เมื่อวานนี้ช่องแปด
กันรอยก็ใส่ผ้านะครับ
เรื่องของน้องไอซ์
เทคนิคกันรอยใส่ผ้า
เนื่องจากว่ามันพีคตรงที่ว่าน้องไอซ์จัดงานศพแม่แล้วคุณยายก็ร่วมรับรู้ด้วยแต่เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะในในงานศพ
อ่ะแล้วก็เติมลมนะครับ เติมก่อนแล้วก็ใส่ตัวซ้อน
แล้วคุณครูเองพอคิดว่าแม่น้องไอซ์ตายก็เลยเช็คกับผู้ใหญ่บ้าน
ความลมเท่าไหร่
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยตามไปดูที่บ้านของคุณ
สามสอง
นะ
คนนี้
อ่าสามสองครับ
พอไปดูบ้านคุณคนนี้ก็พบว่าคุณครูเอาโลงไปเผาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็วัดลมนะครับ
ก่อนจะเอาโลงไปเผาไปเปิดโลงดูกลายว่าในโลงมันกลายเป็นหัวคุด สุดท้ายยายก็เลยตอบว่าแม่ไม่ได้ตาย
ลมสามสองครับ
แล้วก็บอกว่าเมื่อ
อ่าแล้วก็ test รั่วอีกทีครับ
เปิด
test รั่วอีกทีนะครับ
อันที่สองถ้าบอกว่าทำแก้มอสอ
อ่าไม่มีรั่วแล้วนะครับตอนนี้
มันมีภาพที่น้อง
นิ่งแล้ว
อืมนิ่งนิ่งนิ่ง
ข้างงานวัดเนี่ย
อ่าสามสามศูนย์เลยนะ เออ เราประกอบเข้าไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ มันจะใส่ง่ายนะ
เขาจะจัดงานศพที่บ้าน
รถมันใหญ่นะครับ
แล้วจัดไม่ได้ด้วยเหมือนประมาณว่า
ก็ยากหน่อยนะครับ
ไปแทนบุคลากรทางด้านชุมชน นี้เราเจอกับผู้ใหญ่บ้านเราก็ถามว่าผู้ใหญ่คือเรื่องนี้จะจบยังไงเนี่ยผู้ใหญ่บอกเอาจริงนะตอนแรกผมก็สงสารผู้หญิงคนนี้เหลือเกินเพราะกลัวว่ามันจะเป็นตราบาปกับชีวิตของผู้หญิงคนนี้แต่การที่ไปสมคบเสียเนี่ยเออเข้าใจเหรอเนี่ยมันเป็นเกมอยู่ไม่มีน้ำจม
เออ อืม
แล้วพอไม่จับโจรก็ทำไม
โอเคแล้วก็ใส่ล็อกนะครับ
คนก็อาจจะ
ตัวนี้แล้วนะ
ก็
อันนี้เอาก่อนอันนี้ลงก่อน
ผู้ใหญ่ว่ายังไงตรงนี้คุณผู้ชมทางบ้านคือไม่อยากให้เป็นข่าวเลยนะให้มันเป็นให้อะไรใหญ่โตเลยแล้วก็พยายามจะเคลียร์ให้มันจบแล้วแต่เขาไปโพสต์แล้วว่าเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแต่นี้ต้องบอกก่อนว่าล่าสุดเจ้าอาวาสขอความร่วมมือให้น้องไอซ์สึก
อืม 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 เออใส่
แล้วยังไปโพสต์ชาวบ้านอีกผู้ใหญ่ก็
น็อตเบอร์สิบนะครับ
เจ้าอาวาสไม่รู้นะเมื่อวานนี้กลัวจะเป็นเรื่องใหญ่
ทางโคนกัน
กลัวว่าสังคมจะโกรธแค้น แล้ว
อยากลงข้างล่างหน่อย
ลงมา
โอเค
เอามา
เนี่ย
เออ
ล่าสุดก่อนจะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหาทางออกเนี่ยนะฮะ
โอเคใส่น็อตโช้คนะครับ อืม โช้คก็ง่ายอยู่มันมีเป็นตัวเมียด้านใน ปั๊มเบรก นิดเดียวนะฮะ
เข้าใจแล้วก็ขอให้ขอฟังเสียงสัมภาษณ์ผู้ใหญ่หน่อยเพราะบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านน่าจะเข้าใจแต่นี้นี้สุดท้ายเจ้าอาวาสบอกว่าต้องสึกพอสึกเสร็จก็เห็นแต่ว่าญาติเนี่ยแล้วภายหลังก็
โอเคเบอร์สิบสี่เอ้ยสิบสอง น็อตมันจะต้องจำหน่อยนะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับ
ใช่ใช่
อ๋อมี mark สีชมพูอยู่ ตัวสั้นตัวยาวจำให้ดีนะครับ คล้ายๆกัน ขันกันนะครับ ค่อยๆขัน
แล้วเรียกเสียก็
ขันให้แน่นนะครับ
แล้ววันนี้ทีมข่าวของเราคุณผู้ชมฮะลงไปที่บ้านของไอซ์เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้บ้านปิดแล้วไอซ์ก็ยังไปเก็บเงินครูค่าทำศพแล้วก็บอก
เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ตรงนี้ ฟังเสียง เราก็ให้คนคนนี้ ว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านคุณหนูดี บอกว่าไอซ์เขาก็รู้จักเพราะว่าเป็นเด็กในชุมชนแต่ไอซ์สายเวทต่างๆบอกว่า
ครอบ
เขาเคยและทำกิจกรรมในนั้นมาเกิดจากขอเงิน
ครับ
ยายของตัวเองก็คือไอซ์ไปสอบกับยายตัวเองครั้งหนึ่งในการทำกิจกรรมเนี่ยประมาณสอง
ใส่ขาล็อกท่อ
บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขาไม่ต้องมาสนใจอะไรไม่งั้นนะครับขอเป็นยายตัวเอง
ละใกล้ละใกล้ละ
แม่ของไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ไม่อยู่
ก็ตอนนี้ค่าบริการก็อยู่สองร้อยบาทนะ
กลายเป็นว่า
ตามความยากนะครับ
ล่าสุด
ถอดเยอะถอดยาก
อะไรขึ้น ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ฮะ เก้านาทีที่เราไปเจอที่บ้านหลังนี้เจอบังเอิญเลย
โลเสียบ นี่ถอดครั้งแรกนะครับ
ตาย
เปิดซิงเปิดซิง
แล้วก็ต้นๆเองเนี่ยเราไปเจอคุณยายก็คือคุณสมหมายเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
ใส่กันโครงนะกัน
ลูกของแบบงานศพของคุณปู่อยู่ไอซ์
ลูกค้าเต็มเลยตอนนี้
ปู่ตายแต่การที่ไอซ์ออกมาทำแบบ
ไหนพี่ครับ
อืม
นี้ก็คือบอกว่าแม่ตายทิพย์เนี่ยอันนี้ตัวเองก็บอกว่าตัวเองก็เห็นสมควรด้วยนะและรู้สึกว่าอยากจะคุยกับหลเหมือนกันว่าอยากให้
เบอร์สิบนะครับเนี่ย
เลยส่งไปกับผู้ใหญ่บ้านค่ะทีนี้ก็เลยว่าเอ้าคุยกันกับแฟนก็เลยว่าเอ้าคือบ่อยู่เมื่อคืนนี่
เออ
จ้าบ่รู้ค่ะ จ้าบ่รู้
ช่างก็ปวดหัวอีกน็อตเยอะอีก
ไม่เป็นไร
<laughs>
แค่ว่าถอดได้ครับ
บ่มาจักเทื่อค่ะบ่มา
เออ ตัวสิบสองนะสามตัว
ทั้งหมดนี้
น็อตเยอะนะครับ ของไทยก็น็อตเยอะเหมือนกัน <laughs> มีใส่แหวนสปริงนะครับกัน กันคลายนะครับ GPX
ตำรวจ
ร้านน้องเขาอยู่นี่นะครับ
เขาไปเจอผู้เสียชีวิตใช่ไหมครับเมย์แล้วประเด็นคือผู้หญิงคนนี้ ตอนที่เสียชีวิตเนี่ยเอาที่จุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันนะครับ
เออ เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็มีลูกค้าสนใจมีเบอร์โทรไหมตัว
ผู้ชมที่บอกว่าเป็นผัวเก่าเนี่ยนะ
ฮะ
เป็นหน้าบัตรแต่บอก
อ๋อนามบัตรก็ได้เออ
น้องแอนเนี่ยประมาณว่ามึงมีอะไร
อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับร้านน้องเขาอยู่ซอยเอกชัย
ปรากฏว่าผู้ชาย
ริมถนนนี่แหละ ใกล้ๆสเต็กไอเซฟหมูเซฟหมูเนี่ยฮะ เผื่อใครอยากจะปะ ยางนะครับ
บังติ๊กเดี๋ยวลองขึ้นภาพขวา
เออเบอร์นี้นะครับ
ให้ดูภาพคุณธนัทด้วย
ศูนย์เก้าหนึ่งนี่นะหกแปดสี่หนึ่ง
สามท่านด้วยกัน
หกเก้าแปดนะครับต่อการยางเนาะ
น้องแอนคือคนตาย
เผื่อใครสนใจนะครับ
และนี่คือทางด้านธนัทธนัทเป็น
อ่ะโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ เผื่อใครจะถอดจะรื้อหรือถอดไปให้ที่ร้านเขาทำนะครับ